นี่เป็น ถ้ำ เอ้ยถ้ำไอ้ ที่พระโมกท่านที่ท่าน อากัสสปะท่านอยู่ ถ้ำ ไม่ใช่ถ้ำกาลศิลานะครับเป็นถ้ำที่ท่านอาศัยปกติท่านอยู่ อาศัยที่นี่แหละ แต่ว่ามันพังลงมาก่อนก็อยู่ได้นะ
อืม
นี่มันพังลงมา เขาที่พระมหากัสสปะท่าน อยู่บนภูเขาเนี่ยบ้านท่านก็อยู่ นาลันทานะ นาลันทา ข้างกับไอ้ที่ ที่ไอ้ ขนมขาชานะขนมขาชา
हाँ बाबा पैसा नहीं दे बाबा, फोटो खींचे बाबा।
มันเป็น เป็นที่ สำคัญ ถ้ามันไม่พังก็จะสวยงาม
โอ้ข้างบนเป็นหลังคา
เออเป็นหลังคาเนี่ย แต่นั้นเขาจึงทางสร้างไอ้เห็นไหมอนุสรณ์นั่น อนุสรณ์นั่นเลยสถูปเนี่ย
อืม คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เออนั่นน่ะเห็นไหมที่หมานอนอยู่นะ
อ๋อสถูป
ถูกที่อนุสรณ์ให้ ว่า เป็นที่ นั่นของพระมหากัสสปะ
खींचे बाबा।
เป็นที่มีความ
नावेजी सामान।
สำคัญ ถ้ามันไม่ พังลงมาเนี่ยโอ้
อืม
คนจะมาเที่ยวเยอะคือพระมหากัสสปะท่านก็ จะอยู่ถ้ำ เรียกว่าถ้ำปิปผินะถ้ำปิปผินี่เราคือถ้ำปิปผิ
อืมต้องเด็กดี
ถ้ำปิปผิ นี่มันพังลงมา ถ้ำปิปผิ
เมื่อเช้านี้เข้าห้องน้ำ นั่งชักโครก มันสั่น
เออ